สบายดี สบายดีและสวัสดี สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วทางช่องปูนาสาวลาวเวอร์ชัน 2 เนาะ อากาศมื้อนี้ก็เป็นใจเติบเนาะพี่น้อง สงัดอิงติ่งเนาะ ดีเนาะ บ่หนาว พอดีอยู่ม่วน แต่ก็บ่ฮ้อนเกินไปเนาะ ตอนนี้สาวปูก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้อง นะ เถียงของสาวปูเนาะ อยู่แคมป่าแคมดอนเนาะ อยู่แจคันแดนเนาะ ที่เป็นไฮ่นานาเขาเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะพี่น้อง สาวปูกะสิมาขุดขุมเนาะ ขุด ญาติเวลาขุดนั่นแหละ เพราะว่ามันน่าสิแล้วแต่หึงเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าพ่อสาวปูมีแต่ส่วนหลายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกรวมเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่บ้านเพิ่นเลยก็เคิกไปเลยก็หยุดไปนำเนาะ ตอนที่เพิ่นหยุดเพิ่นก็บ่ได้เน่งเชือกไว้ท่า บ่ได้วัดแทก ก็เลยแบบว่าบ่สามารถขุดเนาะ ก็มีแต่ไปเอาเตยมันนั่นพี่น้อง แล้วก็หยุดไปแล้วก็นานแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิมาขุดสืบต่อ ขุดขุม ขุมฮั้วเนาะ สิเฮ็ดผังหลักบ่อนแดนนาเพิ่นเนาะพี่น้อง ทางหลังของสาวปูก็ได้มีการบุกเบิกไฮ่นาเนาะ เทยไฮ่นาให้มันเพียงนะทุกคน ก็บ่เพียงปานใดเนาะ งบบ่พอเลยแบบได้แต่ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ก็สิหลายมื้อแหละเพื่อสิแล้วเนาะ เพราะว่าขุมที่อันขุดก็ต้องมีการวัดแทก นี่คือเชือก เส้นสีเหลือง วัดแทกซะก่อนเนาะ เวลาขุดมันจั่งบ่บิดเบี้ยว มันจั่งบ่คดคืออันงูกินเขียดเนาะทุกคนเลย ใส่คำเปรียบเทียบว่าซั่น ตอนนี้พ่อกำลังขุดอยู่เนาะนี่ ท่านประธานกำลังขุดขี้ดินอยู่ <laughs> แล้วเพิ่นก็วัดแทกเนาะ วัดแทกความห่าง ความเลิกเนาะว่าได้หรือบ่เนาะ กำลังแปลงขุมอยู่ว่าซั่น สาวปูสิบ่เฉลยเนาะว่าบ่อนนี้สิเฮ็ดหยังหรือว่าสิเป็นหยังเนาะทุกคน ถ้ามาลุ้นนำกันเนาะ ยังบ่ได้นั่นนี่
ได้
ได้แล้ว ความเลิกของขุมนี่จักเมตร
บางบ่อน บ่อนมันห่อง ตกวาง 30 กว่า 40 สมาตรฐานดี 50 บ่อนมันเพียง
50
50 เซน
50 เซน อันนี้ได้แล้วบ่
ได้
ได้เลย
ตัวนั้นมันดึงมัน
ความห่างที่วางขุมได้เท่าไหร่
2 เมตร 50
2 เมตร 50 บ่อนนี้ถืกดินแก่นเนาะ ดินหัวโพน ขวดเลยบัดนี้ ขวดคือจังว่าเอามือขวดขุดเตานี่เนาะ โอ้แตงอีก ย้ายมาขุดต่ออีกบัดนี้ จังหน่อยสปูจังสิขุดเนาะ นี่ วาดแผนรูปแบบไว้จังสิเนาะ
โอ้โห
อาโกยว่าซั่น
เยอะมาก
ปานนั้นสิไปตัดอ้อยสิรอดอีบ่จม
แล้ว
จมอยากไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ย สิรอดหรือบ่ว่าสิเนาะ
ปลาหน่อไม้แล้วก็
พาน้ำไม้เป็นหยัง
เอาไปแล้วก็ล่มหวาน เก็บเอาเขา
ใครแต่ดินมันอยากอ่อนๆเนาะ
อ่อนเลยหั่นแข็งเนี่ย ดินดาก
เขาว่าสิให้ปะแม่กับลูกขุดก็คือ <laughs> พอดีงูกินเขียดแล้วเนาะยาย
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น <laughs> เหน่งมันบ่อันนั้นติเนาะ
มันยังเสียบบ่ได้ มันขอบเขตหน้าเขา
เหน่งเสือกบ่ได้วัดแทกแบบว่าเสือกมันบ่ได้เนาะทุกคน
ขอบเขตหน้าผู้อื่นน่ะต้องเน่งเพียกพร้อม
เหน่งเทียกอีกได้ มีการเหน่งเทียกอีกพอเป็นคนเหน่งเนาะถ้าสิปะสปูขุดกับแม่เนาะก็คือสิแบบเป็นลายต่างหั้นนะ
ยังเรื่องล่ำ
ก็เลยบ่ไว้ใจก็เลยบ่ขุดซะเนาะ
เราไปแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนะ
ไปไสท่านประธานไปไสคู่มือ
ไปบ่ได้อยู่บ่ได้เช้า
เราไปไส
ท่านประธานล่องหน
<laughs> วัดการห้องเบิดมือเบิดเว้นเนาะทุกคนเลยเที่ยวเข้าวัด
เอาลำโพงขึ้นกับห้อง
เที่ยวไป บ้านนี่อุ้ยบ่อยากสิคิดเว้าหรอก เพราะสปูบ่ค่อยว่างเนาะส่วนหลายมีแต่เวียกส่วนรวมเนาะสมมุติไปเข้าไปบ้านกับป้าซาเวียกอยู่หน้าเจ้าของเนาะ
คนก็หลายห้องบ่ได้คนอื่น
มัวแต่เวียกหมู่แล้วเวียกตัวเองบ่ได้เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดทีนึง
สาเหตุที่ด้านแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนาะคนมันน้อยเห็นหยังก็ยาก
มาดูเสียมหน่อย
เอาเสียมน้อยขุดอีก มันบ่ได้ขุดง่ายเคลื่อนขุดลักหัวกกมักพริกเด้อนี่มีการไว้วัดแทกจบเจือเนาะ หนิ่งเถียกหนิ่งไปสั่งอีก
นี่แต่ว่าหมา
ไม้ไว้ไม้ไว้ไม้ไว้
นี่ก็
นี่แหละ เลี้ยงนะครับเลี้ยงเป็ด ลงไปหน่อย อื่นก็มาเปลี่ยนใจ
มาดูใหม่
ไม่บ่ ไม่อันนี้บ่ ไม่วัดแท้ เออ ได้หอดใส่แล้ว เอาเพียงใดยาย ยังบ่ได้ ให้เอาสุดตัวนี้ เห็นได้สะหอดอันนี้บ่ เอาหอดหัน
เออนะฮะทางบนเขาขี้ใหญ่ด้วย ทางก็เป็นออกเนาะ
แม่
มันก็แล่นคักอะไรเนาะ
ต้นได้สูงสูงความแบบ น้ำ ไปตึกฟ้าหอม เอามันอะไร ฝนตกขุ่นไหลลง ปลูกมันปลูกมัน ที่นั่น ใช่นะ มีหาคนดึงให้ อ๋ออีกเป็นว่าอ่ะ อ๋อ ทางนี้ก็สอน อันนี้ไว้ปลูกคูมันคูหยังก็ได้ ปลูกหยุ่มๆกันนะ เมื่อคนเลาะมันจะม้วนออกดึงเข้ามา ถมหน้าถมเงามันป่ง ตีนันคายให้วิน
ดินโคกสิเลยเนาะ
เออ
ปลูกมันก็บ่งาม ปลูกข้าวบ่เพอก็บ่ได้กิน
ดินดาก ให้มีน้ำตลอดนะ
สักกะแห้งโคนะแม่
เอาเจ้าต้องแก้เลย
ในที่สุดเนาะพี่น้อง ตะเว็นกะ อันใกล้สิตกดินแล้วเนาะ แสงสุดท้ายก็สิได้เบิดลงไปเนาะ ค่ำแล้วก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ยังอยู่ข้างนั่นเนาะพี่น้อง ข้างนั่นแล้วก็ข้างนี้เนาะ ข้างนี้ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ มื้อใหม่ก็สืบต่อใหม่เนาะ เอาละพ่อแม่พี่น้อง คลิปสะปูก็สิขอจบไว้ หรือว่าขออันคลิปสะปูก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ สบายดีพี่น้อง